อืม
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ้านลำเพลิน
เอาสะพาย กล้าไป
OFFICIAL ครับ
บัวแต่มาพร้อมกันรถมึงจอดที่ไหน
ไปหา นางซื้อก่อนไปเดี๋ยวหาตัดผม
เจ้าขี่รถหยังมานี่
เชเล็ดแปะ
ขี่รถส่วนตัว
เตี้ย
รถบัสส่วนตัวไอ้เด้
ป้า
อันนี้ไง
รถบัสส่วนตัว
รถบัสส่วนตัวแบบวุ่นวายก็เหมือนไม่ใช่โดมอยู่เหมือนเศร้า
ส่วนส่วนตัวตัว ไทยยายโดม
ม่วนจักขึ้นม่วนกุ๊บเลยมันขึ้น
ไทยยายโดมมาสั่น
ก็ว่าขาดไอ้แก้มมาคนนะเฮียว่า
หามเลย
เออ
เอามาหนักละคันนี้เอามาหนักละคันนี้นะ
เอาไปไว้รถขั้นพูนป่ะ
ป้าเราไปสั่ง
ฮะ
สั่ง
สีไปใส่
ไปไหนนี่ดิ
ให้กินข้าวเถอะ
กินแล้วนี่แม่อยากกินกาแฟ
กาแฟมีเออกาแฟไม่สั้นยังว่าไก่กูเลย
มา เออมา
ตาแข็งกระเดอเลย
ยานแล้วเคยกินเองเราน้ำ
ไม่ยัง
โอ้
กินกาแฟไม่สั้น
กู
ตาตา
กูเว้ย
ก่อนไปไหนเลยไปไหนเป็นสี่มาเต๋าไอ้บอกไอ้เจ้าอย่ากินอย่ากินนะไอ้ก็หอมเนอนดอก
เออเฮ็ด
กินน้ำ
กิน
ดีเลย
เขาไหม
ชาก็ได้
ฮะ
ชากับมีมันบ่ได้มีแต่กาแฟดอก
แม่น
ไอ้ข่อยอยู่นี่ถ้าโดนแล้วนี่ข่อยข่อยอยู่เป็นหมองเป็นจุดเป็นจุดข่อยอยู่หันจุดหนึ่ง
บูอยู่เป็นจุดเป็นจุด
อยู่หันจุดหนึ่ง
นอนเป็น
อยู่จุดไปนอน
ตื่นแล้วนี่
ไปนอนเห็นอยู่ร้านตัดผมจุดหนึ่งจังสิครับเอา
ตื่นใจตื่นตา
เอาเอามีหม้องตัดผมอยู่บ่
ตัดไปเลยครับ นี่
เอาติเดี๋ยวไปตัดผมพอดีเดี๋ยวกินกะอันนี้ก่อน
เออน่ะ เออ กินแฟกินแฟมาเขานั่งเย็นๆก่อนนะแต่ว่าของพูดได้ก่อน
ไป
ไปที่นี่ไปนั่งนั่นไป
พี่พี่พี่ทางเขา
เขาเริ่มจะโมงมาแล้ว
โอ้ยนั่นนี่ก็จะมีคอนเสิร์ตมัน
ดีครับ
อ้าวเปิดแม่เปิดไปละเปิดไปละ
เอาเอาชาพิษใส่น้ำแข็งได้ไหม ชาพิษ เอาชาพิษฮะ ใช่ครับ
โย ปั่นมีไหมเอาชา
มันมีหม่องใดผู้ใดพาอาบน้ำแล้วกัน
เอาชานมปั่นมีปั่นไหม
มาซื้ออั่น อเมซอนนี่
บอกว่ามี
เจ้
ลูกทุ่งมากเลย
ของแท้เนาะ
เออ
ชานมปั่นครับ เอาหวานมันนะกูกินแล้วกาแฟมันกูนางกับอะไรนี่ดูสิดิเอาไม่ได้
ชื่อเรียกว่าอ่าเอสสามยี่ห้า
เป็นหยังเราต้องมาเจอหยังแบบนี้
จากกันที่แล้ว
จั่งว่า ได้สองนาที
โอ้ยหัวจะทายเต็
แม่น
อ๋อ
มันเป็นหยัง
เขาเป็นเป็นเริ่มไทยจังโมงแต่ว่าเขาจะว่าสี่โมง
ข้อย ข้อยข้อยว่าข้อยสิข้อยสิไปนครปฐมพู้นเดะ
มันบ่ได้ใส่เนาะใส่คนเดียวก็ได้เนาะไม่พี่ไหว
แม่น
เอ้ยหยัง
ไปหา พาไป ไปหาหมอบ่คลินิกคลินิกบ่ไปให้เบิ่งเขาเจ้าเบิ่งให้ซื่อแต่มันก็ค่ำแล้วเดะเขาสิเปิดบ่
สวัสดีครับ
โอ้ยว่ามันอาบว่ามันอาบน้ำต้มเนาะร้อนก็ร้อน
เดี๋ยวก็นั่งเฮ็ดหนาดีๆเนี่ยไอ้หนาเขาเลยน่ะ
โอ้
ผมว่าหัวเราเลยทางนี้แล้วเป็นอิหยัง
กูกูเมื่อยกูเมื่อย
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเป็นลำเพลิน OFFICIAL
มันบ่มีผู้ใดดอกเนาะมาอาบน้ำ
ว่าแต่มาอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วอันพญายเกียมชวนมากินกาแฟค่ะพี่น้องนะคะ
อาบน้ำ อาบน้ำ ชิลทำเหมือนบ้านตัวเองสินะโคตรชิล
เขาเห็นเขาเห็นโต๊ะขึ้นอย่างอยู่บ้านเจ้าของเลยไอ้เห็น
หมองนี้คือบ่มีปลั๊กไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าดีถ้าดีไปหน่อย
ไอ้มึงขึ้นให้น้องเลยเห็นเนาะไอ้
ถ้าดีไปหน่อยนะเออดีมันเป็นหนาเป็นตาของสิมาเป็นหนาเป็นตาของพวกสิมาปากแหลกปากสิแค่ไหนไง
เติมสิ
ไอ้มึงทายจังมา
ดูดีกันเลยปะว่ามันแตกเต้าหัน
โอ้ย
ลิปสติกและสีท่าหอนหูดัง
เออ ดูดีกันเลย
มาหอดปีก็ยังแก่เราอยู่
ว่ามันจัดหนักมากมัน
ไอ้หัวจังหน่อยบ่
ฮะ
อุ้ยไอ้สิบอกอีฟังไปอาบน้ำแม่น้ำ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละมัน
พอน
ว่ามันน้ำต้มว่าน้ำต้มเนาะ
สุขภาพ
อุ้ยเมีย
น้ำดัก
พูดตัวของมันเป็นอะไรมันเป็นซ้ำบนละติจะว่าของกระแทกกันทีแล้วยุ่งสิได้
เอาเลยโอ้
จะบอก
อาบน้ำหัวแล้วมันจังสุขภาพ
สุขภาพ
ขาเสื้อ
สุขภาพเป็นยังหนาข่อยที่การไปโดน
กลัวมันหนากูสิตาเพิ่นตาจะได้ดาดมา
อุ้ยไอ้น้ำหอนอีหลี
บ่เปิดที่แรก ที่แรกก็บ่คิดว่ามันสิร้อนเพราะเปิดใส่เต็มที่เลยปุ๊บพรวดมาปิด ปิดนำก็บ่ทัน
เมมันหอนอีหลี
บ่มีผสมมาเลยเนี่ย
น้ำโคตรหอนเลย
เป็นจังไดบัดทีนี้อาบฝักบัวแม่นบ่
คือจั่งสมุทรสาครเนาะ
แม่ เดี๋ยวไอ้แชมจะถือกล่อง
โอ้
ข่อยสิชาที่เด็ดข่อยสีล่างนาเดี๋ยวหูว่าไปเฮ็ดจังไดนี่สิเป็นบ่โอ้ยฉีดละ
คือ
ผู้ใด
เรา
ตกสิละแม่
ผู้ใดฉีดโบท็อกซ์มามันมึงละลายเบิด
แม่นมันเป็นละลายเลยติเจ้าว่ามันค่อยๆไปยุ่งสิละแม่ตรงมาข่อยตรงน้ำมันบ่ค่อยอยู่สิละ
โบท็อกละลายแล้ววะ
เออ
เป่าละกันมาได้
อ๋อ
มันลวกหิวเบิดละน้ำ
โอ้ยเอาเลย
มันห่อนไรหลีนี่ไอ้น้ำ
อันนี้อันนี้เขาอันนี้เขาใจายส่วนตัวเขากินเราจังใจ
อย่าเก็บไม่ใจ
ฮะไอ้แก้วแก้ให้บอก
กูจ่ายแล้วแต่ว่ามาจ่ายกูบัดนี้
เจ้าจังหวัดไปเอง
เดี๋ยวกูเบิ่งกูก่อน
เจ็ดสิบ
เอาเขาบ่ได้
คันจ่ายเองนี่หกสิบห้าแต่ว่าจ่ายเพิ่นเพิ่นเจ็ดสิบเพิ่มมูลค่าเพิ่มเดะ
ฮะ
ไอ้มึงทาลิปเนี่ยไอ้
เออมูลมูลค่าเพิ่ม
ฮะ
มึงทาลิปเนี่ย
เลยเพราะว่า
แหล่ยิบเลย
มันต้องออกดอกหน้าที่จ่าย
ภาษีมูลค่าเพิ่ม
เอา เอาเปิดผ้าเราที่หลังกูไปกินเขามาซื้อมันเบิด
เอ้าคือเป็นมืดมืด
เสียไปเลย
ห้าสิบห้าบาท
ฮะมันคือเป็นสีมืดมืดมันสิเอาแท้บ่มื้อแลง
มันทำแล้ว
จักโมงแล้วนี่
บ่ลองสร้างพี่น้อง
เราก็สี่โมงบ่แม่นติ
สี่แล้ว
สี่โมง
มาตรฐานก็สิเนาะ
ปากข่อยบ่แหลจะได้นอนจะเบิ่งน้ำที่เราหอนมาส
บ่ลอง บ่ลองกับสร้างมาตรฐานใช่ไหม
มันแม่นน้ำ สุกละตีแมวมันหอนดีดีหนังแม่
โอ้ย มีแฮง
ถูกแล้วมื้อแลง
มีแฮงคักเย็นคัก
ทาแป้งให้หน้าบ่มึง
อันแล้ว
ข้อยจะไปตัดผมอยู่นี่ ผมอุยุอะยะแฮง
สกินเฮดเลยไปเลย
ตัดผมหลังเลย
บ่บ่อยากเลียนแบบหลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อเลาเฮ็ดหลายแล้ว
เอาส่งนี่กำลังเห็น
ทรงทรงนี้ทุกวัน
หลังเขาเงียบๆเพราะห้องก็มาเนาะ
ไปนั่งไก่หมูเถอะ
มึงมีหมองซัก
ชาร์จแบตผมชาร์จแบต
ห้องข่อยกับสิเบิร์ดนี่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ข้อยถ่ายคลิปมานำทางได้สี่ห้าคลิปแล้วเดะอันนี้นอนบ่รู้เรื่องหยังนี่
นอนแล้วนอนมันอยากนอนหลายเนาะข่อยตื่นขึ้นมาหัวตลาดแล้วแม่
นี่เราเปลี่ยนเวลา
ยังนอนมัน
โรงเรียนหยัง
เอานอนดี
แต่มึงมาหอยกูก็นอนหลับสามเที่ยว
นอนนอนคักนอนแน่นอนแบบบ่ลุกเลยแหมจากออกจากพุ่นมาฮอดพี้
ที่แรกว่าแต่เสียวบางโซ่เนาะไปมาจะสวดมากแล้ววะ
ลุกบ่ลุกเลยแหม นอน จน แล้วโอ้อิ่มแล้วไปซั้นดอก
มีหูเมียแต่ได้ยินเขาเจ้าปลุกลงห้องน้ำสองเที่ยเที่ยที่สองจังลง
พู้นพู้นไปเอาแหม
แปลเนี่ยแปลเนี่ยแปลเนี่ยแซ่แม่สูนบ่ได้สร้างอิหยังลง
ไอ้บ้านกระโดดร่มขึ้นรถพัด
แม่นของเราเบิดบ่
แม่นสี่สี่แก้วของเฮาหมดเลย
ใช่ค่ะของค่ะมัน
เอาถือแหน่เอาเอาหลอดเด้อ
แล้ว
อ้ายมันถือได้ทีละอันเอาเอาของไผนี่
อ๋อชาเขียวว่าแม่
ถ้าเจอของพี่เนา
เอาห้องน้อง
อันนี้อันนี้
ชานมปั่น
อันยังเนี่ย
อันนี้อันนี้แม่
อันนี้เราเรากินแบบ
ไอ้ น้องเอาหลอดมาให้แล้ว
ขอบคุณครับเต็งเอามา
จะเป็นตรวจหลอดให้
เอาไปเสียอะไรก่อน
มันคืออีหยัง
ลาพีชข้อยมักกินบักคักจักบ่รู้เป็นหยังข้อยมักพีชบักคัก
โอ้ยมึงจะมาจอจอไก่กูไรกล่องมันเช็ดหนังแล้วกู
เอา เอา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 หลอดมาเถอะแหมสูหลอดแหม
เอาเนี่ยเนี่ยเอาไป
บ้าเนาะผู้นี้ก็ว่า
ได้ยัง
แล้วพ้อคลิปต่อไปครับ.